สู่ช่อง Jua Patihan
เย้
นี่เนโอ vs ไดแมน
เย้
แย่
โยนทิ้งเลย
โยนทิ้งก่อน
เสร็จแล้ว
มาคอตโพ มาคอตเรา นี่จัดนะเนี่ยจัดตัวใหม่มาคอตเนี่ย
เปลี่ยนไปเดียวครับ
ถ้าคุณเล่นผลที่เขาจะเอาแบบไอ้ตูเนี่ยหนีบการ์ดมันขาดเลยนะ
คู่ขี้
คู่ผมเอาสามรอบออกมา
มันออกขี้แน่นอน
นี่
มันสามรอบเลย
เฮ้ย
กูได้ขายดิ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ไม่นะ
ทำไมต่อ
เล่นแกนบูสักพักของใหม่แล้วกูขายแกนบูทิ้ง
ก็
จัว
ก็ตรงนั้นแหละ
ตัวลายมาก
ขอไรเป็น
ก็ได้ขายดิสักเด็กทิ้งจะไป
จัว แทนแล้วผ่านเทิร์นเลย
ช่วงนี้พี่มีความคิดอยากได้ตังค์เยอะพี่ว่าจะไป
KFC
เพื่อไปเทรดหุ้นเหรอ
ขยันมาจังเลยรถตักรถจกเนี่ยมาตลอดมาตลอด
ไร้รถจก
เข้ามา
มาตลอดไม่เคยขาด
ขอ
เป็นกรรม
ไรโต้
มันจะต้องไม่เจอมันจะต้องไม่เจอแล้วคอมโบมันจะขึ้นแล้วมันก็จะ
เช็คแอคด้วยเนาะ พอเป็นละ
ฉันเอาอย่างนี้ดีกว่าพอกินตัว
เต่าไอ้เหี้ย
บาส
กูมาเพื่อเก็บแต้มคาเงโร่ทุกคน
พอ จากนั้นฉันทำการ ตีเลยฉันไม่พลาดเป็นครั้งที่สองแล้วนะ15แวนการ์ด
มิดมิดมิด
ไอ้เหี้ยกูเตะ
สนามเดียว
อย่าเพิ่งเอ็กไอ้สัตว์อย่างก่อน อย่างก่อนกูยืม20,000เอาเต๋ามานี่
พลาดเป็นครั้งที่สอง
พลัง ขโมยพลัง
เอาผมชอบเล็กด้วยยืน9,000
ยังไม่เสียตั้งแอะน้องกูได้เบอร์ไปหนึ่งใบด้วย
9,000
ได้เข้าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิน้อง
ยังก่อนมึงจะเอ็กเหรอ น่าจะยาก
ไหมว่าได้
มีดวงกับคาเงโร่ซาเลเกอร์เอาเหี้ย5,000มาจากไหน
ได้เข้าครับปล่อยเลย
จะเล่ นกับเปเน่แต่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไร
รอพลังแวน
เฮ้ย
รอพลังเวน
เฮ้ย
กิจนาจะขัดแต้ม
ผิดเจตนาแล้ว
อาชา
โอ้โห
โอ้รอ
เจมอะไร
อะไรอะพี่
อ่ะ
ไม่แล้วผ่านแล้วผ่าน ไม่ไรเทคนิคมันมาทับกดเลย
เกือบแล้วไม่ทันแล้วฉันจบเดินไปแล้วน่ะ
ฮิวทิกเกอร์
พลาดเองพลาดเองไม่เป็นไร
งั้นผมไม่ขึ้นเทคนะ ไม่งั้นจะได้ไม่ขึ้นเทคหรือว่าต้องขึ้น
กินหนึ่ง
พลาดเองพลาดเอง
เกียร์เนี่ยยืนอย่างนั้น
ว่ามันได้ไง
โจตีข้าง
ผมว่าจะเอามาเล่นแบบอะไรด้วย คิดไม่ออกพลังมันไม่แรง
ไปเล่นแบบมาไลฟ์หมดเลยไง
แต่มันมีโซนเล่นตลอด
กิน
แน่นอนอะมาไลเลเบอร์
เฮ้ย ชี้เลยนะ
หนาจัง
เฮ้ยเหี้ย
ชี้
จั่วฟรี
พลัง ชี้พลัง
ไอ้บอม
นี่บวกอีก10,000สกิลตีทิ้งหนึ่ง
ถ้าบ้านหนึ่งพอแคนสอง เก็บแวนการ์ดเลยตัวบ้านหนึ่ง
มีคนนะกูสิบแบบมันจะขาดไม่ขาด อยากโดนกล้ามปูอ่ะ มีกล้ามปูไหมเด็ก
ใครมีนูบาให้ยืมบ้าง
ฮะ21เลยเหรอเบาจังเลย เดี๋ยว อ่ะต่อเดี๋ยวอ่ะ เท่าไหร่วะ3 2ได้
เงียบกิ๊บเลยอะดูอ่ะ มันบังคับคอนี่
ดีดไปหนึ่งปุ๊บหายห้าเลยแบงจาเมียว
ไม่ใช่จาเมียวที่
หนึ่งใบ
เฮ้ยมาทางไหนหมื่นนึงวะ
แหมไอก็
อ๋อ
10หรอกได้แค่ 9เลยเต็มที่น้อง
ได้ทิกเหรอ อ๋อกินได้ทิกนะเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าได้ทิกอะ
อันนี้จะแบนอย่างเดียวเลย
เป็น5 เอ็ด
มันบังคับโซชาร์จเลยนะพี่
อีกทิกไหมกูให้ทิกไง หยอกหยอกเราไม่เหยียดหยามกูต่อสู้
ขนาดนี้พี่ด่าเลย ขนาดนี้พี่ด่าได้เลยเนี่ย
อุ้ยโทษ
พลังหาย
พลังหาย
สะบัดพลังหาย
มิด
3ที่ต่อไอเบสดีกว่า
โอ้เกลียดเลย
โดโร แล้วกูมีไรไง
นั่งแรงอ่ะ
ชี้เหรอ
น้อง
เท่าไหร่
23 2ที่แวนการ์ด28
ไม่ได้เปลี่ยน
ได้หมื่น
ตีแวนหนึ่ง 36ออแวน
แล้วแต่
3ที่33
คุณได้จำอย่าง
ผ่านเทิร์น
โซนเป็นตัว
โอ้โหแล้วตัวอะไรละ
จั่วแยะ จั่วอะไรแยะเกินไป
ทำตัวพี่เบส
ผมจะเล่นชาโด ใช่
เรื่องชาโด
ผมมีคอมพิวของอันนี้ไงไอ้ม้า ต้องซื้ออะไรบ้างนะ
คอมพิวไหนนะ
มีคอมพิวม้า
ไอ้วัดดีนะ
ใช่โมเดล ต้องซื้ออะไรบ้างนะ
มัดดาร์กเนมา
มาเนมาอีกอย่างโอเค ใช่ครับ
อ๋อแบบพี่เกสารที่ก็สุดยอดแบบนี้ใช่ไหม28แต่ก็ยังแบบเกสารเกสยังพอกากได้
เอ๋ลืมจริงๆไม่ให้หรอก
ดีนะยังไม่ได้ได้อะ
จริงไม่ให้หรอกนะเนี่ย
จาเบียโคโก้เลย
เข้ามา
เยี่ยมเลย
จริง
กี่ทีอ่ะ
หิว
ฮิวได้
ตัวแรกของกูจะบูททำบาเลย
เอาแว่นไปแน่
ได้เลยนะ
ไปแล้วกี่ไปแล้ว
กลัวหลอดหมด
ไม่ตัวลีเลย
มองตา
ตัวลีเลย
นายหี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 
มองตากัน ตอน
มิสเตอร์เทเลโฟนแม่ ไม่มีเวลาพบกัน อะไรอ่ะ
ความแตกต่างอยู่เวลาจับมันจะได้นี่ไง
อ๋อ มิสเตอร์เทเลโฟนแม่
นาน
หมดเท่าไหร่
มึงไม่หลอดไอ้โตมึงลุกอีกรอบ
สองทิ
3 3 8
26 56
เท่าไหร่
มี แพ้รีบกินแพ้รีบกิน
กูมี ยังโต
พลัง
28 36
แล้วกูเจอถูกสากูทิ้ง
ตลกตลกตลกนะเนี่ย
ใจแย่มากอะไรมาทำไม
นะให้เหมือนกัน
แล้ว
จับยากเลย
5,000
ได้กี่รอบ
รวม
ตาเล็กมาดิ เฮ้ย มา ไอ้แต้มที่หนึ่ง
เด็กมาเตอร์หน่อยน้อง
นักล่าไทยลงเป็นนักฆ่ามังกรเลย
เอาซาสึเกะเรียกซาโอไง
เปิดวัดใจหน่อย5 5 3
มันเป็นแต้มยาวแต้ม
กูโดนใครกูเล่นใครล้อ
เตรียมซ้อมแล้ว
31 2 3 3 23แวน3อันนี้ให้ทีเดียวพอไม่ตัดสอง
แต้มที่หนึ่ง
38,000ไม่บังคับ
อ๋อคุณสามารถ
3 38,000
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดคู่เอง
ไม่นะ
จะเอาเนี่ยซูซานโอชนกับอาเงให้หมดเลย
ไม่พี่โบ๊ท
พี่เบส
ไม่
แต่เป็นชาติลงเข้ารอบ
ใจเบระเบิ
มันจะเข้าไงไอ้เหี้ยมึงก็ดูไม่ตกทิกเลย
ด
ใช่พี่
แล้วมึงดูแดงกูดิเนี่ย
ชนะก็เป็นเนโอเนต้า
เอ๊
จีซัสควายโต
จบคลิป